สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเสนอผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนสีฟื้นฟูสีนะครับผมฟื้นฟูสี
In the moonlight,
ที่มันด้านๆนะครับทำให้มัน
with a part in your hair,
เงาดำเงาสดใสนะครับผมสีที่มันด้านๆนะครับผมเนี่ยไอ้พวกชุดสีที่มันด้านๆอย่างเงี้ยครับผม สีดำๆด้านๆที่มันเป็นซีดๆนะครับผมให้มันแลดูเงา เนี่ยครับ ที่มันด้านๆเนี่ยครับผม เนี่ยใช้กับรถยนต์ก็ได้นะครับผม พวกคอนโซลคอนโซลรถยนต์ได้หมดครับเนี่ยที่มันด้านๆเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาตัวนี้ครับผม มาลองดูกันครับความสดใสของสีจะกลับคืนมาครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองตัวน้ำยาตัวนี้นะครับกับผ้านะครับผม แล้วก็เทน้ำยาตัวนี้นะครับ นะครับ ใส่ไปเสร็จแล้วเราก็ เห็นไหมครับผมสีที่มันด้านๆนะครับ ขึ้นเงาขึ้นสีสดเลยครับผมเนี่ยนะที่ด้านๆเนี่ย ดำเงาสดเราไม่ต้อง ไปพ่นสีหรือไปทำเปลี่ยนชิ้นงานใหม่ครับเราล้างรถทีเราเคลือบที ความเงามันก็จะเกิด ความดำสดมันก็จะขึ้น ตลอดนะครับผมทำให้สีสดใสนะครับ
Reasonable place, like a sundown.
เช็ดคราบน้ำยาอีก
Frame. 'Cause I'm
เนี่ยครับใช้น้ำยาแค่นี้เองครับผม
and it's making you nauseous.
ครับ เช็ดก็ลูบไป ลูบกับตัวสีรถก็ได้นะครับผม
Be cautious.
เนี่ยครับมาดูตรงชิ้นนี้ครับผมดูชิ้นนี้นะครับเห็นไหมชิ้นนี้ที่แบบซีดมาก ดูครับผม นี่เป็นไงครับ
I think you're slowly coming
ดำ สีสดขึ้นมานะครับยิ่งเราล้างรถเราทำบ่อยๆสีมันก็จะกลับมา เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
When you're near me, and I know
เนี่ยเบาะแห้งละที่ซีดเบาะที่ซีดนะครับผมดูเบาะ เป็นไงครับ เนี่ย ดำสดขึ้นมาเลยครับ สีที่มันไม่สดใสซีด เนี่ยครับ โอเคครับขอบคุณครับ นี่นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับผม ใช้กับคอนโซลรถยนต์ก็ได้ครับที่ซีดๆนะครับมันซีดๆมันดำไม่สด ดูนะครับเราก็ ใส่น้ำยาลงไปนิดเดียวดูนะครับตรงนี้นะครับ ที่มันซีดๆอยู่นี่เป็นไงครับ เราทาน้ำยาลงไป มันก็จะ ดำสดขึ้นมาเลยครับเราเคลือบมันไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยพวกคอนโซลพลาสติกเนี่ยได้หมดครับผม นะครับ นะครับผม เติมน้ำยาหน่อย นี่นะครับ
There's a reason
ความดำเงาก็ขึ้นมา
breathing tonight.
นะครับโอ้จากซีดๆดำเงาขึ้นมาเลยครับผม
Breathing Barely breathing tonight.
ไม่ต้องไปพ่นใหม่หรือไปเปลี่ยนชิ้นงานใหม่ครับ เราใช้น้ำยาตัวนี้ ทาไปเรื่อยๆล้างรถทีแล้วก็เคลือบลงน้ำยาทีไปเรื่อยๆความสดใหม่ของพลาสติกมันก็จะกลับมานะครับของคอนโซลรถครับผม โอเคครับครับ พอละ